รุ่นเดียวกันแท้ๆมันทำกับกูได้ ไอ้ขมนะไอ้ขม มึงจะหลงเข้ามามั่งแล้วกัน คอยดู ถ้ากูออกไปได้ กูจะไปเรียนต่อในร้อยให้สูงกว่ามึง
พี่พลเอก โหพี่ สภาพเนี้ยติดคุกมากี่ปีแล้วเนี่ย
3 วัน
แหมทำเป็นกับติดคุกมาตลอดชีวิตอะ
เฮ้ย ทำแบบเนี้ยเว้ย มันดูโหดดีมองไกลๆมันน่าเกรงขาม
ว่าจากผมแกก็ทำเกินไปว่ะ จริงไหม
เฮ้ย แต่มันก็หน้าที่เขานะเว้ย
สรุปแล้วเองข้างใคร
โอ้ก็อยู่ข้างพวกเราสิวะ
น้อยน้อยน้อยแดกเลยพวกกูล้อเล่นนะไม่มีใครสงสัยอะไรมึงหรอก
แต่พวกมึงคอยดูนะ กูออกจากคุกไปได้เมื่อไหร่แล้วก็
พี่จะออกไปกินบะหมี่ที่หน้าวัด
ลูกสาวเขาสวยต้องกินถึง4 ชามไอ้สัส มาพูดให้กูเคิม ไอ้ขมกับกูเจอกันแน่ มันสั่งกูติดคุกยังหมูยังหมา
เอาหน่าพี่พลเอก อะไรที่มันเลิกแล้วต่อกันได้อะนะก็เลิกไปเถอะ แต่ถ้ามันไม่ได้อะนะเราก็ต้องเอาคืน ใช่ไหมพวกเรา ฆ่ามัน
กูซึ้งมึงว่ะ มึงข้างเดียวกับกู